เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Fishing Planet อีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้เราจะไปเยี่ยมเยือนที่ Emerald Lake บ่อแปดกันหน่อยนะครับ หลังจากที่มีการอัปเดต patch มาหลายๆ patch เนี่ยทำให้บางสิ่งบางอย่างมันเปลี่ยนไปนะเอออย่างเช่นเรื่องของขาตั้งนะครับ ขาตั้งเบ็ด rod stand ที่เราคุ้นเคยกัน ปกติเราจะใช้ขาตั้งเวลสิบสี่ ใช่ไหมซึ่งตอนนี้โดน nerf ไปไม่ให้สามารถวางบนท่าน้ำได้แล้ว แต่ก็ยังคงใช้อยู่ขาตั้งในช่วงแรกจะเป็นขาตั้งเวลหกกับเวลสิบสี่นะครับ ซึ่งเวลหกก็โดนด้วยนะ ขาตั้งเวลหกก็ไม่สามารถวางบนท่าน้ำตรงนั้นได้ แต่เราก็ยังคงใช้ได้อยู่นะครับสำหรับขาตั้งเวลสิบสี่นะ อันสีแดงๆอันนี้ ดำแดงดำแดง และเราก็จะไปลองอ่าเซตเบ็ดเดิมด้วยว่าเรายังโอเคอยู่ไหมนะครับสำหรับการอัพ patch มาปลาอาจจะแรงขึ้นหรือเปล่า นะคันยังคงเป็นคันเลเวลสามนะครับรอกเป็นเลเวลห้า เอ็นเป็นเลเวลหกนะครับ ตะกั่วสิบห้ากรัมบาบาเหมือนเดิม นะซึ่งเป็นเซตประหยัดนะครับ เซตสำหรับบ่อนี้เลยหน้าดิน แล้วก็คันตีปลอมนะครับ คันเป็นเอ่อ spinning เวลสามนะครับรอกก็ยังคงเป็น spinning เวลห้า คู่นี้ คือ very good อยู่ไหม เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับ นี่นะครับ ถ้าคือเอ่อตรงท่าน้ำไม่สามารถวางขาตั้งได้แล้ว เราจะขยับมาวางตรงนี้แบบแบบพี่คนนี้นะครับ เห็นไหมวางขาตั้งตรงนี้นั่นเวลยี่สิบเจ็ดแล้วยังมานี่อยู่เลย ส่วนขาตั้ง บนท่าน้ำซึ่งไม่สามารถวางได้แล้วนะครับ พวกนี้ก็เลยตีปลอมกันอย่างเดียวนะเนี่ยมันวางไม่ได้แล้วนะครับขาตั้งเวลหกก็ด้วยนะ หรือบางคนยังอยากจะตกตรงนี้ก็วางตรงนี้ก็ได้ครับ วางข้างหลัง อย่างเงี้ยได้ แต่ไกลไปไหมล่ะ จะรู้สึกแปลกๆไหมแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ถนัดวางตรงนี้ก็ได้เนี่ยบนดินนี่คือยังเสียบได้อยู่ แต่บนท่าน้ำมันวางไม่ได้แล้วเว้ยปัจจุบันอ่ะ เราก็เลยจะแนะนำให้มาตั้งตรงนี้แบบนี้นะครับ ท่าเรืออยู่ตรงนั้นใช่ไหมตั้งตรงนี้ แล้วเรามาดูเซตหน้าดินกันต่อคันเลเวลสามรอกเลเวลห้าไม่ต้องตีไกลนะครับ ประมาณนี้พอ ครึ่งหลอด เอ็น เป็น N Blend เลเวลหกนะครับอาจจะลองดูหน่อยว่ามันยังโอเคอยู่ไหมน่าจะยังโอเคแหละ ผมว่าน่าจะเพียงพอแล้ว แต่อาจจะต้องตีไกลกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ แล้วคันเหยื่อปลอมจะเป็น spinning อ่ะเข้าแล้วไม้แรกเห็นไหม นะเป็น walleye เหมือนเดิมนะครับอุ้ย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  เซตนี้ปรับสุดไม่ได้นะ ปรับได้แค่สี่หลอด สี่ระดับนะครับ ปรับสูงกว่านี้ เอ็น ไม่ไหว เอ็น ประมาณ test หนึ่งจุดแปด นะ แต่อย่างที่เราเคยทำคลิปเอ่อเซตบอแปดไว้ เอ็น เอ็น กับ lead ที่เราใช้จะเป็นพวกที่เสียเหรียญทองซื้อนะ ถ้าจำไม่ผิด แต่เรายังเอาเซตนี้ไหวอยู่นะครับ อ่ะเราก็ไม่ต้องปรับ ปรับเยอะไง ปรับได้แค่สี่ ก็ยังได้อยู่นะ แต่ถ้ามี เอ็น ที่มันดีกว่านี้ก็จะโอเคครับ จะปรับจะปรับได้เกือบเต็มนะ อันนี้ตีไกลไปหน่อยนะสี่สิบเมตรเลย สำหรับเวลแปดแล้วมาเลยเนี่ยก็คือใช้เซตนี้คือโอเคเลยนะครับ เวลแปดอาจจะมี เอ็น ที่ดีกว่านี้ขึ้นมาแล้วแหละ ก็ได้แล้ว แล้วก็เอาขาตั้งมาตั้งตรงนี้เอานะครับ ตาม step สถานการณ์ปัจจุบันนะ อ่ะ ก็ยังคงเป็น walleye นะโลสามเซตนี้ยังบวก นี่ไงล่ะ ปลาหลุดไปละ ระวังไว้ก่อน เดี๋ยวขออนุญาตลองเซตเหยื่อปลอมหน่อย โอ้ ตีไกลนะห้าสิบเมตรได้เลยนะ โอ้สี่สิบสองเมตร นี่ด้วย nylon spool เจ็ดกรัมก็สามารถ auto ได้ กด auto ได้แบบสบายๆนะเหยื่อไม่จม นี่เข้าแล้ว ไม้เดียวรู้เรื่อง แน่นอนครับ ด้วยเอ็นกับด้วยรอกเป็นเซตเดียวกันก็ปรับได้แค่นี้ครับ ปรับได้แค่เบอร์สี่ แต่สำหรับเวลแปดที่มาที่นี่เนี่ยก็คือไม่ไม่บูดแน่นอนครับ ไม่โบแน่นอน ถือว่าใช้ได้เลยเซตพวกเนี้ยสามคันดีไม่ดีไม่ถึงหมื่นนะสามเซตเนี่ยไม่ไม่น่าถึงหมื่นไม่น่าเกินหมื่นสองอะเซตละประมาณสี่พันกว่าๆนะครับสี่พันห้าพันไม่ถึงห้าพันด้วยซ้ำตะกงตะกั่วกระดิ่งก็ไม่ไม่แพงเท่าไหร่ ยังคงฟาร์มได้เหมือนเดิมครับบ่อแปดก็ยังคงเป็นบ่อที่ดีที่สุดเหมือนเดิมในช่วงเลเวลนี้นะ ถ้าออกมาจากบ่อหนึ่งออกมาจากบ่อห้าก็มาบ่อแปดได้เลยครับ ก็ยังบวกบวกนะจ๊ะ ถือว่ายังโอเคนะครับ เงินดีๆ เห็นไหมแปดขีดเกือบสองร้อยโอเคครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรก็แค่อารมณ์แบบว่าอยากมาเล่าให้ฟังเฉยๆนะว่าขาตั้งมันตั้งไม่ได้ และเบ็ดเลเวลสามก็ยังสามารถตกได้สบายๆอยู่ ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับสำหรับน้องๆมือใหม่ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์อีกคลิปนึงแหละ แนะนำให้ศึกษากันไว้หน่อย ถ้าอยากจะเล่นนะ ไม่ใช่ว่ามาแบบโล่งๆ แล้วก็เรียบร้อย นี่ไง ไม้สองก็ติดเลย ถ้ามาแบบโล่งๆเลยจริงๆแล้วเนี่ย เกมมันลึกนะครับ เกมมันเป็น simulator รายละเอียดมันเยอะนะ ต้องศึกษากันหน่อยนะครับ หลายๆคลิปก็ทำสอนไว้บ้างแล้วเราไปหาดูได้เลยนะ ใน playlist ข้อมูลการสอนต่างๆนะครับ จะเรียกว่าสอนเรียกว่าแนะนำก็ได้ ถ้าอยากไปตกปลาบ่อแปลกๆเนี่ยเราเออแนะนำให้ฟาร์มเงินไว้เยอะๆก่อนแล้วค่อยไปก็ได้ครับ เพราะถ้าไปแล้วไม่ได้ปลาเดี๋ยวจะเจ๊งเอา เจ๊งแล้วก็จะเดือดร้อนกันอีกไหมโลนึงตั้งสองร้อยกว่าเลยนะ ก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ลิ้นกูเปียและลิ้นพันกันแล้วบ๊ายบาย